กาแฟดกมากๆเลยเนาะยายเนาะ นี่มือลูกเวียนี่อวบพอง แต่แต่ยืมมันเด้งถ้า ระยะเวลาในการเก็บ ไปคั่วน่ะ
เออเวียมันได้พวกมีกระดับอีกเลยแต่ว่ารับมูลไป
เออต้องถามคนที่กี่ไปเคยเก็บเนาะแม่นนะยายรอลังเนี่ยวุ้ย ที่ไม่ยอมไว้นะก็ไม่ยอมไว้ทา แม่เพลสุกในจึงครบยังกอแม่นะ ถ้าดูเอา
กีท่าเนี่ยแม่ได้ มันได้ไงคุยได้ไง เบิกยา
ในตุ่มแม่นนะจำปรับกี่เอพิเจ้า
คงเก้คุยแต่รับมูล
บาท นี่อันนี้อันนี้ตุ่มใหญ่อันนี้ตุ่มเฮยนี่ นี่ อืมโอเคจ้ะ โอ้ย รอเรื่องในบางใน เพลกาแฟ กาแฟกาแฟอันนี้แห้งแล้วนะยายเนาะนี่ตักแห้งแล้วนะ อืม ไปไหนนะโอ้
ก็บุแม่
แต่ที่ไหน
นี่นี่
ป้าไปงั้นอ่ะตามไปเดี๋ยวจะลงหน้าป้า แป๊บนึงโอเคเดี๋ยวไปนาด้วยกันไปดูยายเปียบตามยายเปียบไปนา ป้า เออไป อืม ก็ถึงแล้วตอนนี้เหรอ โอเคมาถึงแล้วเพื่อนท่านผู้ชมอ่าต่อไปเลี้ยวเข้าที่นาก่อนจะไปได้เหรอ
ไปได้
มันไปได้ไหมรถเข้าได้ไหมรถน่ะ
เข้าได้
จริงเหรอ
ก็น่ามันถึงจนถึงทางแล้วมันถึงนาเลย
อ๋อ ฮะ
ไปไหมล่ะ
เออลองดูก็ได้เนาะอ่ะนำหน้าไปเลย โอเค อ่าไปผู้ชม ลองเสี่ยงดูเฮ้ยไปได้ป่ะบนรถเนี่ย ทางน่ากลัวแท้ อืม โอ้ย เสียวว่ะ โอ้ขามา ที่นาเขาอยู่นี่เอง เดี๋ยว เพื่อความปลอดภัย โอ้ยทางแบบนี้เลยเหรอ เสียวว่ะ <laughs> ทางน่ากลัวมากเลย มาถึงแล้ว มีน้ำไหม ฮะถึงแล้วท่านผู้ชม
เห็นไหม ต้นใหญ่อ่ะ
เออต้นใหญ่อวบต้นอวบมากเลยเนาะ
จ้ะ
อืม แต่น้ำพอเนาะน้ำน่าจะเพียงพอแต่ข้าวสวยมากเลยว่ะ ไม่ค่อยมีหญ้าเลยเนาะ
อืม
นี่ถ้าถ้าเราทำถูก
โอ้ โอ้
ถูกเนี่ย
วันนี้ทำไมข้าวสวย
จริงเหรอ
ไม่ได้มา
เออ
ไม่ได้มาอาทิตย์กว่าๆน่ะ
แต่ว่ามันโดนน้ำฝนด้วยแหละ
กว่าๆทำไมข้าวสวยกว่าเจ้าของอ่ะ
เนี่ยดูสิ เนี่ยดูงามมากเลยโห เริ่มแตกรวงแล้ว
ดู ดูดูต้นน่ะ เห็นเนี่ย
อวบมากเลยเนาะ
อวบมากเลยอ่ะ
เออใช่
หลังจากอาทิตย์กว่าๆที่เจ้าของไม่ได้มา
อ๋อตอนตอน ตอนที่เริ่มได้มาไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ
อาทิตย์ก้ว่าๆไม่ได้มาแต่พอมาวันนี้
สวยเนาะ
ท่านผู้ชมคะ
ไม่มันภูมิใจเนาะที่เราเรา
สวยกว่าเจ้าของอีก
เราทำนาเจ้าของมีมีที่สวยอยู่หลงเหลืออยู่เหรอ
เจ้าของ
เนี่ยดูข้าว
ได้อ่ะ
แบบสวยๆเดินดูข้าวก่อนอืม
ทำไมทำไมต้นนางถึง ทำไมต้นนางถึงอวบแท้
อืมสวยงามมากเลยเนาะ
พอดีเลยไม่สุด บางเจ้านะมาเกี่ยวแล้วเกี่ยวเอาแต่ที่ยไม่
เนี่ยข้าว
ไม่ได้เกี่ยวเป็นอย่างนี้น่ะ
ไหน เขาเกี่ยวแบบ
เขาเกี่ยวเอาแต่หญ้าสวยๆไอ้ไอ้ไอ้ที่ไม่สวยเขาก็ปล่อยทิ้งไว้
โอ้ไอที่ อืม
แต่นี่
ดีเนาะ
เขาเกี่ยวให้เราได้สวยงามเลย
นู่นตอนนั้นงามมากข้าวตรงนู้นอ่ะ อันนี้นี่นาใครนี่
หน้าหนูเลย
ไหนตรงนี้เหรอ
อ่ะ
โอ้
นู่นไปนู่น
บอกใส่ปุ๋ยบ้างไหม
ใช่แต่ใส่ไม่เยอะ
เออจะมีปุ๋ยเอก คอกใส่ด้วยมั้งพวก
ปุ๋ย ปุ๋ยนั่นแหละปุ๋ยขี้วัวน่ะ ไอ้นี่อะไร
ดูสิ
ไอ้นี่อะไร
บอกเรียกอะไรข้าวอะไร
เพราะว่ามันอันที่จริง น่าจะเป็นกขสิบห้า
ฮะอันนี้ร้อยห้าเหรออำบนได้ไง
มันน่าจะปนมาน่ะ
โอ้ไอ้ก็ขอซ้อมมันสุกก่อนเนาะ
ใช่
อืม
นี่มันน่าจะเป็นกขสิบ
ก็ขอสิบห้าน่ะมันจะสุกก่อนเนาะ
ใช่ใช่แล้วเราก็เด็ดออก
เอาเหรอทำไมแต่ทำไมล่ะ
ก็จะให้มันปนไปอีกไง
โอ้
ถ้าเราปล่อยไว้มันก็ปนเพิ่มไปอีก
อืม
นี่มันน่าจะเป็นกขเนี่ย
อืม แม่น
อืม
จุดประสงค์เราเนี่ยอันเนี้ย
อืมใช่ไหม
อืมลิกบาเลยเราโอเค
เออ
เนาะจอดตรงไหนลิกบาเลย ดูนะ นี่ท่วมหัวเลยเนาะ สวยงามมากเลยนี่ไอ้ทางนู้นไปด้วยใช่ไหมทางนู้นเนาะ
ใช่
แรง
มาเดี๋ยวพาพาพาไปเดินดูตรงนั้น
จ้ะ <laughs> ใช่กันเทนะด้วยสว่างด้วย
ไปตรงนั้น
อืม โอ้ยช่วยแสดงใช่เบอร์สันตบานลาปีชนำนาลาจึงพุ่มจัดแต่เนาะพี่
ใช่
เนี่ยดูสิ อืม
โอ้ยถ้าถ้ามีราคาเหมือนสิบปีที่แล้วน่ะ แปดบาท
แปดบาทแม่นแปดบาทเองข้าวท่านผู้ชมปัจจุบันเนาะแต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฤดูข้าวมาใหม่อีก ราคามัน ราคาลด อีกแหละถ้าข้าวออกเยอะ อันนี้
นี่เขาเขาอยู่แต่ในนาน่ะ
นี่ก็รานี่
อันนี้เขาห้าม
โอ้งามเหมือนกันเนาะ
เขาตัด
เบน
เขาตัดน่ะ
ตัดจะน่าสเนี่ย
แต่เขาก็ออกมาเขาไม่มีหญ้าเลยอ่ะ
โอ้โหอวบมากสวย
หนูไม่ได้ตัด ที่สวยมากเลยอ่ะมีเวลาดูแล
แบบคลุกคลีอยู่กับนาตลอดเวลาเหรอ
ใช่ เราสวมหมวกหลายใบ มีน้ำ
ข้าวสวยมากเลย
เนี่ยข้าวเขาเนี่ยดูลุง
เนี่ยดูสิ โอ้โห อ่อนหลงนั่นนะ
ปีนี้น่ะน้ำเพียงพอ ไม่เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วมีแต่วัชพืช
บอก
ปีนี้น้ำเยอะ
เรือสะเดา
มันก็มีที่สวยบ้างไม่สวยบ้างเนาะนาหวานน่ะ
เมียนไตรนี่
แต่เนี่ยก็สวยเสมอภาคเลยอ่ะ
เสมอเลยเนี่ย ของเขาสวยเสมอเลย
สวยเสมอภาคของหนูยังมีหญ้าบ้าง
ใช่ ก่อนนี่เมื่อตลอดเรื่องเรื่องเล็กเฮย เสียงอะไรน่ะ
นะ
มีปลาไม่ไหลนี่ อ๋อเขาฝังท่อตัวนี้
ถ้าไม่ทำนามันก็จะ
อ๋อ โอ้ยท่อมันช่วยระบายพลออยวินนุ่มแม่นนะ
ใช่
เนี่ยเราเพิ่มมาในรอลง
ดูหญ้าสินี่
เออมันทำมาอยู่อ่ะ
ลุง เดี๋ยว ไปแล้วสิ
อะไร
เนี่ย
เป็นเป็น
ไปเข้าหมดอะสิหนูต้องเบิดเลย
เหรอ อ๋อ ใช่ ต้องต้องปิดไว้ไหมนะ อืม เหยียบไว้เหยียบสิ ย่ำย่ำมันอ่ะ
เขาจะบอกว่าเขาจะบอกว่าเราน่ะมา สะพายจบแล้วก็อะไรมาถ่ายรูปเฉยๆที่ไหนได้ ยังก็ต้องมาปั้นขนาดเหมือนเดิมจ้ะ
ที่ไหนมา เอาก็มาเรื่องจริงมันมาทำจริงเนาะ
ใช่
อืม
ตอนนี้มาทำ
เออต้องมันต้องปิดไว้ไหมนะ
มันต้องทำให้หมดมันต้องขุดให้หมด
ใช่ เพราะน้ำมันมันใกล้ข้าวนั้นแล้วมันต้องรีบ
ใช่มันต้องเก็บน้ำไป
เก็บน้ำไว้นะ อืม อ้าวนี่เหรอโอ้โหข้าวงามเทวะ งาม
แต่ก่อนมีแต่หญ้า
งามมากๆเลยนี่เนาะ อืม
ก่อนมีแต่หญ้าพอมาเที่ยวนี้ได้ของเขาค่ะ
แล้วเจ้าของเข้ามาบ่อยไหมเนี่ย โอ้ใส่กันเตื้อเตร
จ้ะ
มีน้ำมีปลาไหมเนี่ยร่องรอย
ไม่ได้กิน
ติดตั้งเมียนไตรแม่นะ เตเวียเตเฮย
เขาเขาเสื้อนี่ขนาดผาก
พระนะ
อาภาพดูดีดิ
เอ้าใช่ใช่สปรีนั่นนะเจ้าเนี่ยตับจงแม่นะ
เออ
คนคนละวีเนี่ยภาพนั้นเนี่ยละวี ใช่ไหม อืม
มันสวยแล้วแหละแต่ก่อนมันไม่สวยหรอก
เออ
เขาก็ใส่ปุ๋ยเนาะ
ใช่เขาได้มาอยู่ อืม
อู้น้ำเยอะ
ใช่
น้ำเยอะก็พออยู่
เพียง
เนี่ย ที่อ้วกอ่ะ
อวบมากเลยโอ้โหสมบูรณ์มากเลย
ท้องอ่ะ ท้องอ่ะ
เพราะมันได้
ปุ๋ยนั่นนะปุ๋ยไอปุ๋ยอินทรีย์ตูนะ
อืม เออจะพาตู้แม่นนะ
ไม่รู้จะบาตู
ที่เมื่อก่อนกินได้จน
เออ
ทุกวันนี้ก็กินได้ไม่ใช่บ่
กินได้เหมือนกันเนี่ย
นั่นแหละ
เอาไปชั่วเบาะป่นอ่ะ
ใช่สมัยแต่ก่อนกินผักธรรมชาติจะได้ไง
อืม
อืม ข้าวเยอะแยะสวยงาม
จะไม่ขึ้นไป
ต้นหนานี่เนาะ
ง่าย
ใช่ค่ะ
โอ้เนาะ
โอ้เยอะเลยเนาะ
โอ้ ง่ายดำรับเป้โว้ย
ใช่ เนาะ
นั่นแหละนะ
ถึงใช่ไหม
เขต
เทป่ะ โอเคเหรอ
หนูน่ะมันมันทำรู
อืม
หนูหนูหนูมันทำอะไรนะมันมีเจาะนะ
เออ
ทำไมดูรู หลุมมันเดียว
ใช่ มียุงด้วยเหรอ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ย
เออ
เนี่ยเห็นไหม
รู้ลุงเบลอรู้เบลอเลยใช่ไหม
เนี่ย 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 รูหนูตัวนิดเดียว
อืม แต่มันสามารถเจาะ
แต่ทำให้ทำคันนาพังได้อ่ะ
เหรอ
นี่มันมันแบบนี้เลย
อืม อืม
ยุงสีเหลืองเยอะๆ
ใช่หมูหมูนี่เมียนพิษเมียนนู่นนะอันตรายข้างล่างนะ
ไม่มันเป็นแค่ยังยุงอะไรยุงรำคาญนะ
เอาอยู่รำคาญ
โอ้ย
อืม
อยู่ไปแล้วหัวใจจะ
อืมนี่รอเลย
ปีที่แล้วบอกคือ เนี่ยเราอ้อยกี่บัตรโจรเสกีตัวเนาะ
ฮะ
เราเสียสละที่นาเรานะให้เขา
ท่านผู้ชมได้เวลาพากันกลับบ้านอีกแล้วมามาดูนาที่เบียบแล้วก็ได้เวลากลับบ้านเรือน
มา มามาจากเข้าเวรกักตัวโควิด
เออแล้วก็ เลยมาดูข้าวสวยงามมากเลยอ้าวได้เวลากลับบ้านแล้ว อ่า ขับมัน อ้าวผู้ชมกลับบ้านกัน กลับบ้านเลย ป้า มา อ้าวไปผู้ชมดูทางก็สิโหสุดยอดเลย อืมจะรอดไหมเนี่ยดูสิ โอเคค่อยๆมา โอ้อ่ะกลับบ้านกัน จะรอดไหม รอดสิ เนี่ยเส้นทางมาบ้านเจ๊เบียบ <laughs> มามานาเจ๊เบียบข้าวงามมากเลย อันนี้ข้าวของ คนอื่นเขา เนื่องจากฝนมันตกแล้วก็มันทำให้แฉะเป็นเรื่องธรรมดาปกติ เพราะใครจะมาบ้านทุ่งมาอยู่บ้านทุ่ง ต้องทนเด้อ ต้องแกร่ง เพราะทาง อาชีพทำนาอุ้ย จะล้มไหมล่ะ อาชีพทำนาทำไร่น่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ อุ้ย จะรอดไหมเนี่ย อืม รอดสิ ต้องรอด <laughs> เสียวว่ะ มาเลย มาแล้วท่านผู้ชม รอดเหมือนกัน
ไม่กล้าไปแรงกลัวตกถนนค่ะ
นี่ ใช่ เรียบร้อย ข้าวสวยมากเออชื่อข้าวสวยงามมากเลย ภูมิใจเราได้ข้าวแบบ ฮะ
นี่นายโย
อ๋อนายอดเหรอ
อ๋อ มันเป็นแถวแถวอ่ะนายโย
อ๋อ นี่นายอดท่านผู้ชม ก็สวยดีเหมือนกันเนาะ
จ้า
อืม ได้เวลากลับบ้านเรา อืม
ไปทางไหนในที่นี้
ชมตอนนี้ก็คงจะขอปิดคลิปสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย
เนาะ ด้วย
มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกล่าวคำว่า
ขออภัยด้วยนะ
สวัสดีครับ